สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออา แทบบาทย่าโม แต่เล็กจนโตเห็นย่าตระหง่า เสียงก็เหมือน <laughs> เหมือนไหมแม่ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทย พี่น้องทางฝั่งสปปลาว พี่น้องชาวต่างชาติฝรั่งมังค่าพม่ารามันนะครับ สำบายดี สำบายดีไปยัง อันพี่น้องเฮาทางสปปลาวนะครับ เดี๋ยวนี้พี่น้องทางสปปลาวเนี่ยอู้หลายต่อหลายคนติดตามรายการน้าหนวด นะครับ ก็ทักทายกันมาไม่ว่าจะเป็นทางสะหวันนะเขต ทางเวียงจันทร์ทางไซบุรีทาง คำม่วนนะครับ ก็หลายเติบอยู่ นะฮะวันนี้ น้าหนวด ก็มาปลูกต่อนะครับ แต่ว่าพืชที่ปลูกวันนี้บางคนมองแล้วคล้ายๆกับกุหลาบ เหมือนกุหลาบไหมฮะ มองต้นแล้วก็จะเหมือนกุหลาบนะฮะก็จะมีหนาม นะฮะ กุหลาบงามย่อมมีหนามนะครับ แต่วันนี้ที่น้าหนวดปลูกเนี่ยไม่ใช่กุหลาบนะครับ แต่นี่คือ แบล็คเบอร์รี่ นะครับแบล็คเบอร์รี่ เอามาปลูกไว้ ในแนวเขตของรั้วนะครับ บางท่านอาจจะรู้จักดีนะฮะเพราะว่าแบล็คเบอร์รี่ก็เป็นพืชตระกูลเบอร์รี่ นะครับ ซึ่งให้คุณประโยชน์กับร่างกายของเรา นะฮะแบล็คเบอร์รี่นี่ก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์ นะฮะ สายพันธุ์นี้ชื่อสายพันธุ์อะไรนะ
พิมอาร์ค45
พิมอาร์ค45นะครับ ก็เป็นพันธุ์ที่ให้ผลดก ในบ้านเรานะฮะดกชัดเจน แต่ว่าก็จะมีข้อเสียคือเขาจะมีหนาม ครับ เหมาะสำหรับการปลูกไว้ในแนวรั้ว นะฮะก็เป็นได้ทั้งรั้วแล้วก็เป็นได้ทั้งพืชที่ ให้ผลผลิตนะครับ เดี๋ยวเรามาดูลูกกันนะเขาจะมีผลนะผล แต่ว่าผลยังเล็กอยู่นะครับ อันนี้เนี่ย ผลจะเล็ก อันนี้เขา เพราะว่า จริงๆแล้วเขายังไม่พร้อมที่จะติดผลเท่าไหร่ก็เขาพร้อมแล้วนะฮะแต่ว่าอันนี้ออกจากกิ่งตอนไปก่อนนะฮะ ผลยังเล็กอยู่แต่ผลจะสวยมาก เวลาสุกก็จะเป็นสีดำ นะฮะสีดำก็ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวอมหวานนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะฮะนี่แต่ว่าวันนี้น้าหนวดก็พาเพื่อนๆมาดูหน่อยหนึ่งก่อน นะฮะคือเราอยากให้ดู สิ่งที่เราเริ่มปลูกนะฮะเริ่มต้นปลูก ตอนนี้ก็น้าหนวดปลูกเป็นแนวรั้วเลยนะครับ ตั้งแต่ทางนี้ไปนะฮะ เนี่ย ก็จะปลูกไป แล้วเดี๋ยวเราก็จะให้เขาปีน เขาก็จะเลื้อยขึ้นลวดหนามเลย นะครับ ก็จะได้เป็นแนวรั้วแล้วเราก็สามารถจะเดินเก็บผลได้ อ่ะเดี๋ยวเรามาปลูกต้นนี้กันนะครับปลูกไปแล้วเมื่อกี้ ทำท่าปวดเอวนี่นี่ อายุกันหลายทุกวันนี้ วิธีการปลูกก็ไม่มีอะไรมากนะก็คือตะกี้น้าหนวดก็ใส่ขี้วัวลงไปแต่ว่าทางข้างบนเนี่ยก็ใส่ขี้วัวเยอะหน่อย ก็ ขี้วัว หนึ่งกระสอบเนี่ย น้าหนวดก็จะใส่ลงไป หนึ่งกระสอบก็จะใส่ลงไป4ต้นนะครับแล้วเราก็ทำการปลูกลงไปเลย อันนั้นสาวๆนะครับพาคุณแม่ไปซื้อขนม เราก็แอบยิ้มกันทุกวันนะ <laughs> อะไรล่ะคุณลิโก เราก็ยิ้มแบบเป็นมิตรนะเราก็เป็นมิตรกับทุกคนเนี่ยเนาะ <laughs> น้าหนวดเนี่ยยิ้มกับเขาทุกวัน
นี่ ยิ้ม ยิ้มยังไงคะดูรอยยิ้มเป็นมิตรหน่อย
<laughs> เดี๋ยว คือ <coughs> เวลา <coughs> ที่เขายิ้มกับเราเนี่ยนะฮะ เราเนี่ยยิ้มกับเขานะ <laughs> บอกว่าเวลาสาวๆขับรถผ่านเนี่ยผมชอบยิ้มกับเขาเนี่ยเขาไม่ค่อยยิ้มกับผมหรอกเขากลัว
<laughs> ลิยิ้มน้าหนวดยิ้มยังไงเวลาเห็นสาวๆ <laughs> ใครจะไปกล้ายิ้มตอบ
เออเนาะ
เขาต้องรีบบิด
อะไรนะครับ
มอไซค์หนี
ไอเราอุตส่าห์ยิ้มมันนะเห็นเขาบิดมอไซค์หนีนึกว่าเขาเขินนี่นะนะไปถามดูทำไมเขาเขิน เขากลัว ทีนี้พอเรา ปลูกเสร็จแล้วรอบๆเนี่ยเราทำเป็นแอ่งไว้ก่อนนะฮะเป็นแอ่งไว้นิดนึง โดยการเอาดินเนี่ยที่เราขุดขึ้นมาเนี่ย นะครับ ล้อมเอาไว้ เนี่ยล้อมเอาไว้ เดี๋ยวก็เอาไม้ปักนิดนึงนะฮะ เอาไม้ปักไว้นิดนึงเพื่อให้เขาปีน เลื้อยขึ้นไปบน ลวดหนามได้นะครับ เนี่ยฮะเห็นไหมปลูกง่ายนะ คือพืชพวกนี้ปลูกง่าย นะครับ เราก็ปลูกไว้ พยายามหาพืชที่มันดีต่อสุขภาพ พืชที่มันเป็นพืชบำรุงสุขภาพเวลากินเข้าไปแล้ว เอาอีกสัก2ต้นนะ อันนี้ปลูกไม่พูดนะ ปลูกเลย เห็นผู้สาวขับรถผ่านเลยโอ้ย ยิ้มกลุ่มกลิ่มเลยนะหนวดอ่ะ มีแห้งเลย มีใครเข้าใกล้หรอเหม็นขี้วัว <laughs> ขี้วัวพิเศษ จริงๆนะถ้าเหมือนผมเวลาผมปลูกต้นไม้เสร็จนะ ปลูกต้นไม้เสร็จปุ๊บเนี่ยเวลา ใครเดินใกล้ๆผมเนี่ยจะได้กลิ่นวัว เหมือนวัว สาบเหมือนวัวเลย มันจะมีกลิ่นขี้วัวนะฮะ แต่เหมือนกุลิโกะเนี่ยเขาคุ้นชินกับกลิ่นขี้วัวอยู่แล้วนะเขารู้สึกเวลาเขาได้กลิ่นขี้วัวเขารู้สึกมีแฮง <laughs> เอาไม่มีแฮง
เวลาสาวๆผ่านมาร้องเพลงอะไรให้เขาฟังคะ
เพลงอะไร
เพลงจีบสาวสมัยก่อน
กุลิโกะเคยได้ยินเพลง ฮะ
ที่ร้องเคยร้องจีบสาวสมัยก่อนนะคะ
สมัยก่อนนี่ผมเป็นนักร้องเพื่อชีวิตไง แต่เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยร้องแล้วเพื่อชีวิตผมมาอยู่แถวอีสานก็จะร้องเพลงพวก ของอะไรอะ นก เจ้าบินเจ้ยเจิดหนี้หากเฮานี่อยู่คนละกำฝ่าย ก็คือเวลายิ้มกับเขาแล้วเขาก็บินเจ้ยเจิดหนีไปเลย อันนี้มันเป็นความสุขนะฮะเราหยอกเล่นเฉยๆนะไอ้เรื่องนั้นนะ เดี๋ยวเราก็ทำงานของเราไปก็ เราก็สนุกกับงานนะ เนี่ย ก็ เว้นไว้ให้เป็นแอ่งแบบนี้นะครับ พอเขาเป็นแอ่ง อันนี้มีอุทุมพรติดมาด้วยก็ปล่อยเขาไปเลยแล้วเราค่อยถอนไปเสียบ คือเวลาเราปลูกอะไรแบบเนี้ย ลาคนก็ถามว่าเอาแล้วหนวดปลูกเลยนะเราบอกอ๋อแบล็คเบอร์รี่ครับ เขาก็แบบว้าวคือมันดูแล้วมันเหมือนกับว่ามันเป็นพืชไฮโซ นะ แต่ถ้าเป็นแถว ทาง แถวเมืองนอก <laughs> แถวเมืองนอกมันก็จะงอกเต็มตามริมถนนบางทีเขาก็เก็บนะ ฮะมันจะมีเยอะมันจะมีแต่ว่ามันจะมี เป็นพันธุ์เหมือนกับเป็นพันธุ์พื้นเมืองของเขาเหมือนหม่อนนะบ้านเราก็มีพันธุ์พื้นเมืองใช่ไหมฮะ ทางแถว แถบฝรั่งเศสอะไรแบบนี้นะฮะฝรั่งเศสสเปนอิตาลีเนี่ยก็จะมีเยอะนะช่วงตอนที่น้าหนวด ไปเรียนอยู่เมืองนอกตอนนั้นก็ เราก็เก็บบ่อยนะฮะเราก็มาทำพริกเกลือกินกันที่โน่นนะฮะทำให้ ฝรั่งเขากินเขาก็รู้สึกว่าโอ้ happy อร่อยอะไรประมาณนี้นะ ปลูกต่อ เดี๋ยวปลูกแถบนี้เสร็จแล้วจะไปปลูกแถบนู้นต่อ แต่ว่าถ้าคนที่ไม่ชอบพืชมีหนามเนี่ยอันนี้ อย่าไปปลูกนะฮะ หรือไม่ถ้าปลูกก็เราก็สามารถจะเปลี่ยน นะฮะเอาพันธุ์ที่ไม่มีหนามมาเสียบใส่ได้พันธุ์อะไรนะนักกุลิโกะที่มันไม่มีหนามนะ
Not change
ฮะ
Not change
นั่นแหละ
Freedom
นะครับ
พิมพ์ Arc Freedom
อันนั้นพวกนั้นจะไม่มีหนามนะ
ไม่มีหนามค่ะ
เราก็สามารถจะเอามาเปลี่ยนได้นะเสียบเหมือนกันกับเสียบหม่อนเสียบอะไรนี่แหละ ก็คือตัดยอดตัวนี้ออกแล้วก็เอายอดตัวนั้นมาเสียบผ่ากลางเลยไม่เสียบไม่ยากผมเคยเสียบแต่ก่อนนะฮะ แต่ก่อนผมเสียบ แบล็คเบอร์รี่เนี่ยเอาพันธุ์ไม่มีหนามมาเสียบใส่เนี่ย นะครับเขาก็ฮือฮากันเหมือนกันตอนนั้นก็ฮือฮาใช่ไหมคุณลูโกะ เขาบอกนะหนวดจอมเสียบอะไรก็ติดหมด จริงๆแล้ว การเสียบพืชเนี่ยนะครับ มันก็ เหมือนกันกับเรา พืชทุกชนิดอ่ะเสียบได้ไม่ยากมันก็จะคล้ายๆกันหมดนะครับ ก็คือการเสียบแล้วเพราะว่าพอเราผ่าปุ๊บเนี่ยเนื้อเยื่อมันให้เนื้อเยื่อมันแปะกันเนี่ย นะฮะแล้วมาให้มันสะอาดให้อย่าให้มันสกปรกเนี่ยมันก็ติดเหมือนกันแหละ หลายๆท่านนะครับที่ ฝึกเสียบ หม่อน แต่ก่อนบอกว่าดูมาจากคลิปน้าหนวดนะก็ ไปเสียบไม้อื่นก็ติดนะก็ดีใจนะ อันนี้น้าหนวดก็ดีใจด้วยเช่นเดียวกัน นะครับก็ลองฝึกดูนะครับวิธีการเสียบหม่อนวิธีการเสียบพืชต่างๆเนี่ย นะครับน้าหนวดก็พยายามลง ไว้นะครับเผื่อว่า วันหนึ่งเนี่ยนะครับเราต้องการที่จะ ทำเกี่ยวกับเรื่องของเกษตร การทำการเกษตรเนี่ยหลักสำคัญนะครับ ถ้าเราสามารถจะขยายพันธุ์พืชเองได้เนี่ย นะครับ ผมก็จะพูดบ่อยๆว่า มันสามารถจะช่วยลดเกี่ยวกับเรื่องของต้นทุน ในการผลิต ต้นพันธุ์ของเราได้นะฮะนอกเหนือจากลดต้นทุนแล้วเนี่ยนะครับเวลาต้นพันธุ์ของเรามีเยอะๆ ผลผลิตเอาออกเนี่ย พอผลผลิตเราออกมาต้นพันธุ์เรามีเยอะๆเนี่ย นะครับเราก็สามารถจะจำหน่าย ต้นพันธุ์ของเราได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นมันก็เป็นอีกหนึ่งหนทางนะครับเชื่อนะผมเชื่อเลยนะครับว่าการทำต้นไม้เนี่ยขยายพันธุ์เอง และถ้าเราจะขยายพันธุ์เองและจำหน่ายเองได้เนี่ย นะครับ จะสุดยอดแบบนี้เลย นะเพราะว่าหลายๆร้านถ้าเราเห็นแถวร้านน่ะที่เขาขายพันธุ์ไม้น่ะอันนั้นคือเขาส่วนมากอ่ะเขาจะรับ ต้นไม้นะฮะจากเกษตรกรเนี่ยไปขายต่ออีกทีหนึ่ง นะครับซึ่งแน่นอนว่า มันก็ไปเป็นทอดๆไปเนาะแต่อันนี้ก็คือเราปลูกเองเราทำต้นเองเรารู้ว่าสายพันธุ์นี้วิธีการปลูกมันออกผลยังไงทำให้มันออกผลเนี่ย นะครับมันก็จะเป็นอะไรที่จากตัวเกษตรกร ไปส่งถึงผู้บริโภคหรือว่าผู้ที่ จะผลิตสายพันธุ์หรือว่าจะปลูกต่อจากเรานะครับมันก็จะต้องดีกว่าแน่นอนนะฮะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่ นะครับตอนนี้กำลังมองหาพืชที่จะปลูกพืชอยู่ไม่ว่าคุณจะปลูกพืชชนิดไหนก็ตามแต่นะครับปลูกมัน ทำมันให้เต็มที่รักมัน ปลูกด้วยความรักปลูกด้วยความเมตตา ปลูกโดยที่ไม่ต้องหวังว่าเราจะได้อะไรนะครับเพราะว่าการปลูกพืชมันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วช่วยให้ออกซิเจนช่วยถึงเราไม่ได้กินบางทีนกหนูไก่ กระรอกกระแตได้กินเนี่ย นะครับมันก็ได้อานิสงส์กับเราด้วยอ่ะโอเคนะสำหรับวันนี้นะครับก็ก่อนจากกันก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวน้าหนวดขอ ฝากช่องพี่ต้อมหน่อย <laughs> นะวันก่อนเนี่ยผมไปเห็นช่องอาเฮียด้วยนะครับ ผมจำชื่อไม่ได้ชื่ออาเฮียเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะฮะ ชื่อถ้าผมจำไม่ผิดชื่อสมอะไรสักอย่างเนี่ยนะ <laughs> นะครับพี่ต้อม นะผมไปกดติดตามไว้เรียบร้อยแล้วกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะฮะเดี๋ยวว่างๆผมจะเข้าไปดูช่องไอเฮียด้วยนะฮะวันก่อนเห็นไอเฮีย ไปดูมะม่วง อะไรนะน้ำดอกไม้นะครับก็นะฝากเพื่อนๆนะครับเข้าไปกดติดตามแล้วก็ติดตามรับชมช่องพี่ต้อมด้วยก็แล้วกันนะครับต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนวิธีการปลูกผักปลูกไม้ต่างๆนะฮะการใช้ชีวิตอยู่กับครัวเรือนทุกวันนะครับหรือว่าการใช้แรงงานสามีอะไรแบบนี้นะฮะเพราะว่าพี่ต้อมเนี่ยไม่เสี่ยงกับโควิดเลยนะครับเพราะว่าเวลาไปไหนเนี่ยให้ไอเฮียออกข้างนอกแกไม่ไป นะฮะฝากด้วยกันแล้วกันนะครับช่องพี่ต้อมต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนแล้วก็อีกช่องหนึ่งของน้าหนวดนะครับนั่นก็คือเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นนะฮะไปดูวิธีการปลูกมะเดื่อฝรั่งแบบง่ายๆใช้ตอมะเดื่อพื้นบ้านก็คือตออุทุมพรนั่นเองนะฮะก็สามารถจะเข้าไปติดตามรับชมได้และเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันน้าหนวดใหม่วันนี้น้าหนวดลาทุกท่านไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปปลูกต่อทางโน้นยังเหลืออีกประมาณ10ต้นนะครับแล้วว่างๆเรามาเจอกันใหม่นะฮะสำหรับวันนี้อย่าลืมนะครับคิดดีพูดดีทำดีและท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตสำหรับวันนี้น้าหนวดลาไปแล้วสวัสดีครับ <laughs>